ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tensura King of Monsters หรือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลาเป็นสลากับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับตัวละครนี้นะฮะโซกะเป็นหนึ่งตัวละครสาย combo ที่ดีที่สุดเขาสามารถปั๊มไฟได้ ในการที่เราจะเล่นตัวละครนี้นะครับแค่มีตัวเนี้ยสามดาวก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องอัปเกรดอะไรมากมาย และก็ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดถึงเลเวลร้อยด้วยนะครับเพราะว่า status พื้นฐานของเขาไม่ได้เยอะนะ แต่นี่ผมอัปเกรดสี่ดาวไปแล้วนะครับ ดูพลังณปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งสองหกสามศูนย์ แต่มีพลังโจมตีแค่ ห้าพันหนึ่ง นะครับพลังป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ส่วน เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สี่สองเจ็ดแปด ก็เขาเด่นไปที่เลือดเนาะโจมตีมีไม่เยอะ ต่อให้เราทำตัวละครนี้ถึง ห้า ดาว หก ดาว พลังโจมตีก็ไม่เยอะอยู่ดีนะครับก็จะอยู่แค่ประมาณไม่น่าเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับราวๆนั้น ซึ่งเขา boost พลังโจมตีได้ยากไงเมื่อดู status พื้นฐานแล้วนะครับต่อมาก็มาดูในส่วนของ status อัปเกรด critical เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บล็อกศูนย์โบนัส damage สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cri damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำสำหรับตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเซตกล้าหาญเซตกล้าหาญเนี่ยถ้าเราใส่สองชิ้นก็จะบวกโบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใส่สี่ชิ้นก็จะบวก combo damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด่นๆของตัวนี้เขาเด่นไปที่ combo อยู่แล้วใช่ไหมการที่เราใส่เซตกล้าหาญเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ <laughs> ส่วนอีกสองชิ้นเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับจะใส่เป็นเลือดอ่าเป็นเซตอวยพรแห่งเอลก็ได้นะเพื่อให้ตัวละครนี้สามารถยืนได้นานมากขึ้นหรือว่าถ้าเราอยากเล่นเป็นสาย damage อย่างณปัจจุบันผมเล่นเป็นสาย damage ใช่ไหมก็จะใส่เป็นเซฟแห่ง storm เพื่อเอาโบนัส critical สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละชิ้นออฟณปัจจุบันเป็นยังไงเริ่มกันดูที่ดาบนะครับดาบกล้าหาญบวกสิบห้านะฮะนี่ก็จะมีโบนัสโจมตี critical นะ cri damage อีกออฟหนึ่งโบนัส damage ห้าดาวใช้ไปก่อนนะครับเสื้อนี้บวกสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีพวกโบนัสโจมตีโบนัส เอช พี critical แล้วก็โบนัส damage กางเกงนะครับบวกสิบห้าก็จะมีโบนัสโจมตีมีหักลบ damage นะครับ <laughs> critical cri damage เน้นสามค่านี้ก็พอนะฮะโบนัสโจมตี critical cri damage แล้วก็ เอส พี ด้วยก็ได้นะตังหูนะครับอันนี้มีโบนัสโจมตี critical cri damage แล้วก็โบนัส damage ส่วนแหวนนะฮะอันนี้ก็จะมีพวกโบนัสโจมตี critical cri damage นะครับอันนี้สร้อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีโบนัสโจมตีนะครับแต่ผมใช้ไปก่อนนะฮะค่า status โดยรวมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองแล้วก็สำหรับในการอัปเกรดตัวละครโซกะนะครับถึง สี่ ดาวก็จะได้รับในส่วนของ damage combo เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัปเกรดถึง ห้า ดาวก็จะได้รับ damage โจมตี combo เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้า หก ดาวก็จะได้รับอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมามาดูในส่วนของ skill เขาจะมี skill level S นะครับถึง สาม skill ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับมาเริ่มกันที่ skill แรกก่อนนะครับ skill พิฆาตทำให้ตาย Dragon Dance จะหักใช้พลังงาน ยี่สิบ ในหาก cooldown ตอนเปิดเกมหนึ่ง turn แล้วก็ cooldown การใช้สอง turn ด้วยกันสำหรับ skill นี้จะสร้างความเสียหายกับ unit ที่เลือกไว้และทำให้ติดสถานะใบ้หนึ่ง turn ผลของสถานะใบ้ก็ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill พิฆาตได้นะครับ skill ต่อมา skill ที่สองโจมตีทั่วไปคุณไอสแลมจะทำ damage แก่ศัตรู ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าการโจมตีทั่วไปเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ สกิลถัดมาเลยแล้วกัน สกิลที่สามนะครับ Level S สกิล combo Dragon Double Kick เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดลอย จะใช้เข่ายัน สอง ครั้ง และเตะกระเด็น หนึ่ง ครั้งทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำสถานะซัดล้มแก่ศัตรูนะฮะ ซึ่ง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าค่อนข้างแรงนะ <laughs> ไม่ค่อนข้างแรงมากๆ แต่ด้วยความที่เขามีพลังโจมตีน้อยนะครับ ออกแนวแรงแต่แรงไม่สุด แต่ไม่ใช่แค่นี้นะ เขาจะไปต่อเนื่องคู่กับ combo นี้ฮะ สกิลที่สี่นะครับ Level S เหมือนกัน Dragon Thor เมื่อฝ่ายตนมีจำนวนการโจมตีรัวถึง สิบห้า ครั้ง จะเกิดสกิล combo โซกะคว้างคุณนายออกไป หนึ่ง เล่มทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูและทำสถานะซัดลอยแก่ศัตรูซึ่งแน่นอนว่าการที่ศัตรูติดสถานะซัดลอยนะครับเราก็สามารถต่อ combo Dragon Double Kick ได้ต่อ ซึ่งมันเป็นตัวช่วยฮะเกื้อกูลกันเนาะฉะนั้นต่อให้พลังโจมตีน้อยนะครับแต่เขาใช้สกิล combo ได้มากกว่าตัวละครอื่นค่อนข้างเยอะ และในการที่เราปลดล็อกทะลวง ก็จะเพิ่ม damage ของสกิล Dragon Thor ด้วย สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมโอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แรงมากนะ และต่อมาสกิลสุดท้ายนะครับพรสวรรค์เลเวล S ที่เด็ดจะอยู่ที่สกิลนี้นะ พลังไม่พอ ความไม่เกรงกลัวใครในสนามรบของโซกะทำให้สกิล combo สามารถฟื้นฟูพลังเวทได้ ยี่สิบ จุด ก็ทุกครั้งที่เกิดสกิล combo ของโซกะนะครับจะได้พลังงาน ยี่สิบ จุดด้วยกัน เมื่อมีตัวเปิด combo ปุ๊บโซกะใช้งานสกิล combo ได้รับพลังงาน ยี่สิบ จุด และเมื่อโจมตีถึง สิบห้า ฮิตโซกะก็ได้รับพลังงานอีก ยี่สิบ จุด และ Dragon Thor เนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะซัดลอยใช่ไหมครับ ก็จะกลับมาที่ combo นี้ฮะ Dragon Double Kick ก็ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็กลับมาอีก ยี่สิบ เป็น หกสิบ แล้วนะ ยิ่งเราสามารถจัดทีมที่โจมตีได้หลายฮิตนะครับ การเกิดผลของสกิลที่สี่ combo เนี่ย ก็จะยิ่งต่อเนื่องได้มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นทีมหน้าปัจจุบันที่แนะนำนะ จะเป็นในส่วนของนี่เลยชิออนเอเอามาเป็นตัวเปิด combo กอปตะเอามาเป็นตัวเปิด combo เช่นกัน โซกะเป็นตัวละครคืนพลังที่เราจะเล่นอยู่แล้วโซเอเอสเป็นตัวละครทำ damage เพราะว่าสกิลพิฆาตของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ turn แรก การที่หาตัวละครที่มีสกิลพิฆาตใช้พลังงานเยอะเนี่ย ซึ่งโซเอน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ และเขาก็สามารถทำความเสียหายได้หลายฮิตต่อศัตรูด้วยนะ ซึ่งมันก็จะไปผนวกกับโซกะ การที่เราโจมตีต่อฮิตเยอะก็จะสามารถต่อ combo ได้เรื่อยๆ <laughs> อะไรประมาณนั้น แน่นอนว่าริมารุเนี่ยก็ค่อนข้างมีบทบาทนะครับสำหรับการจัด core ของริมารุสกิลพิฆาตเนี่ยแนะนำให้ใช้อันที่สองนะ ส่วนใครจะใช้อันที่สามก็ได้นะครับ แต่อันที่สองเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็สกิล combo เราก็จะใช้อันที่สามเช่นกัน เพื่อให้คอปตะเนี่ยสามารถมี combo หก ส่วนชิออนนะฮะมี combo สี่ไม่เป็นไร แต่ในการจัดตำแหน่งหรือการวางตัวละครเนี่ยให้โซกะออกได้ด้วย คือถ้าไม่ออกเขาก็จะไม่เพิ่มลูกไฟนะ การจัดทีมก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับว่าจะจัดทีมแบบไหนอ่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะ ก็จะเอาเป็นด่านทั่วไปก่อนนะครับ สิบขีดสิบแปด จัดมา ต้องขอพูดอีกอย่างก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันเขายังไม่ได้อัพ patch ด่านยากๆมา ก็จะทำให้เห็นโซกะประสิทธิภาพเต็มที่เนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเรา auto ไปเลยแล้วกันเนาะ ให้เขาตีก่อนนะครับ การเปิดสกิล combo ก็แน่นอนนะฮะ ให้ตัวละครเนี่ย อ่าชิออนนะครับ เปิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไล่ไปนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะ พระเอกปล่อย skill หลังหน่อยนะครับปึ๊บ
おやすみにな。
ดูชิออนนะครับ ต่อไปบัม หนึ่ง เจ็ดละ แปดเก้าสิบแล้วก็ก๊อปตะ ต่อไป ปึ๊บปึ๊บสิบห้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูนะฮะโซกะ ต่อ
これが俺の真。
พลังงานเหลือไงเขาปล่อย skill ไปก่อนไม่เป็นไร ปึ๊บ อ่าโซกะนะฮะตัวนั้นต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บโซ เอ เอส นะฮะใช้ skill เก็บอีก ป้าบตายหมด <laughs> เดี๋ยวผมถอดของของโซ เอ เอส ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อให้เห็นว่าสามารถโจมตีได้นานขึ้นเพราะว่าอย่างที่เกิน damage นะปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างเกินการที่จะให้ชม combo แบบเต็มสูบเนี่ยยากนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด skill ที่หลังนะฮะให้เขาตีมาก่อน โอเค ชาร์จไปครับ ถีบมา
おやすみにな。
ยิ่งฝั่งตรงข้ามมีร่างเงาด้วยนะจำนวนฮิตของเราที่เกิดมันก็จะเยอะขึ้น การเกิดต่อเนื่องฮะจะได้ง่ายมาก ต่อไปก่อนบัม อ่าเตะสิบห้าแล้วนะครับ ต่อไปโซกะพลังงานของริมารุ
俺の真。
สี่สิบแล้วไงได้ใช้นะครับ บงปลืบตีไปอีก อ่าสามสิบนะครับ โชก ปืบเกิด combo อีกแล้ว ดู skill ของโซเอส ปาด ปาดเข้าไปฮะจำนวนฮิตไปแล้วตอกไปอีก <laughs>
首を洗ってま。
ตีไปเห็นไหมครับ ค่อนข้าง <laughs> พลังงานเหลือเดี๋ยวผมพามาลองต่อสู้ด่าน Elite ดูกันหน่อยก็จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับสิบขีดหกข้อควรระวังในการเจอโซ เอ เอส นะครับ พยายามให้ชิออนเนี่ยเลือกใช้ skill ตัวละครอื่นนะ เพื่อเปิดไปก่อนนะครับที่เหลือค่อย auto งั้นชิออนเอสชิออนเอเนี่ย จะโจมตีโซ เอ เอส นะครับแล้วติดโล่มันจะไม่ได้นะครับ คือเขาจะหลบหลีกไง turn แรก จากนั้นถ้าจะให้ดีก็เลือกตีตัวอื่นไปก่อนนะครับเห็นไหมหลบหลีก ปั๊บปั๊บสิบเอ็ดฮิตนะฮะ ก๊อปตะตอกไปตัวหลัง ขึ้นสู่สิบห้าฮิตแล้ว แน่นอนพระเอกใช้ skill พิฆาต
これが俺の真。
แล้วก็โซกะต่อต่อนะครับ ปรับปรับ อ้าวแต่อย่างนี้เขาไปตีร่างเงาใช่ไหม อืมก็ต้องรอให้เกิด combo ใหม่นะฮะ เมื่อเกิด combo ใหม่พลังงานเหลือโซ เอ เอส ใช้ skill ถ้าไม่ตายว้าบเข้าไป ก็หมดนะครับ เนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละครโซกะเอสเป็นหนึ่งตัวละคร combo คืนพลังงานที่ดีมากๆหนึ่งตัวสำหรับสาย combo นะเหมาะมากในการที่เราจะปั้นเป็นตัวแรกๆสำหรับเอาไว้ในการผ่านด่านนะครับเรียกได้ว่าเกือบทุกด่านเลยดีกว่าส่วนถ้าใครอยากเห็นประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอในอนาคตนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้อีกถ้าเขามีอัปเดตด่านยากๆขึ้นมานะฮะสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะฮะสำหรับเกม Tensura King of Monsters หรือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปแล้วลิงก์โหลดเกมเนี่ยผมก็ใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยยังไง part นี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
今日の晩飯はどうか。これが俺の真。
偉人を敵にせいぜいこう。
任務完了。